โอเคครับผมอันนี้เป็นอัปเดตวันที่ 18 มิถุนายน เป็นอัปเดตซีซั่นที่ 57 ครับ ซึ่งในอัปเดตรอบนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ผมเนี่ยน่าจะไม่ได้พูดอัปเดตครอบคลุมทั้งหมด เพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปแยกโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นการสอนโหมดใหม่ที่มานั่นก็คือ Dimensional Rift ครับผม โหมดรอยแยกมิติ ซึ่งจะเป็นโหมดรอยแยกที่แยกออกมาอีกทีนึงจากการเล่นนะครับ ก็จะมีรอยแยกขนาดใหญ่แล้วก็รอยแยกมิติเนาะ การเล่นเนี่ยแนวทางพื้นฐานเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแบบของไม่เยอะก็สามารถไปเล่นรอยแยกขนาดใหญ่ปกติก่อนเพื่อฝึกปรือก่อนก็ได้นะครับถ้าอยากลองของก็เล่นได้เลยครับคือมันค่อนข้างจะยากพอสมควรนะถ้าชั้นแรกๆอาจจะไม่ยากแต่ว่าชั้นหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะยากมากปัจจุบันผมก็เล่นถึงชั้น 15 แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่าจะได้มาสอนกันเนาะว่าแนวทางในการเล่นมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าผมจะไม่ได้ลงลึกมากแต่ว่าจะพูดคร่าวๆเนาะของระบบแต่ละอันที่สำคัญสำคัญนะครับก็อันแรกเนี่ยจะเป็นตัวของฮีโร่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นรอยแยกขนาดใหญ่นะครับเราจะสามารถเลือกฮีโร่1ตัวไปเล่นได้เลยครับผมก็สามารถเลือกแล้วก็เข้าไปเลยพร้อมกับตัวนี้เนาะส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกตัวแบกไปหรือว่าเป็นตัว sup ที่เก่งๆไปเนาะแต่ตอนนี้ครับตัวรอยแยกอันใหม่ที่เป็นรอยแยกมิติเนี่ยไม่สามารถเลือกเข้าไปได้จะต้องเข้าไปสุ่มเท่านั้นก็ประมาณนี้ครับผมส่วนตัวของแท่นบูชาถ้าเล่นรอยแยกมาแล้วแท่นบูชาในรอยแยกใหม่จะแตกต่างกันเยอะมากๆเลยครับจากปกติแล้วเราจะต้องใช้สมบัติเพื่อให้ได้แท่นบูชาตอนนี้เราจะใช้ฮีโร่เนี่ยเป็นการเก็บแต้มเอาแท่นบูชาแทนครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเป็นอัปเดตที่มาทำให้สายฟรีอยู่ยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนอกจาก Legacy แล้วเนี่ยนั่นก็คือตัวรอยแยกมีแท่นใหม่เพิ่มอีก2แท่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีตัวของแท่นความตายครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวรอยแยกแท่นความตายจะไม่ได้มีผลต่อโลกข้างนอกครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพวกแท่นพวกนี้มีผลแล้วเรียบร้อยซึ่งราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่275 บาทสามารถซื้อพรีเมียมเพิ่มได้ด้วยนะครับก็แพงขึ้นไปอีกนะแท่นที่มาใหม่จะเป็นแท่นอมตะกับแท่นปกครองส่วนสมบัติเนี่ยจากการที่เปลี่ยนให้แต้มแท่นบูชาตัวสมบัติจะให้เป็นคลาสแทนซึ่งตัวคลาสเนี่ยก็จะไปส่งผลต่อเครื่องประดับแล้วก็ Legacy ภายในรอยแยกครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถใส่เครื่องประดับแล้วก็ Legacy ได้ซึ่งก็ถ้าใครมี Legacy โกงๆก็จะทำให้เล่นตัวของรอยแยกใหม่เนี่ยง่ายขึ้นเยอะแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องตกใจไปครับเล่นไม่ไหวแล้วอะไรหรือเปล่านะเขาจะมีเซตที่ให้มาเป็นเซตพื้นฐานครับจะเป็นเซตเหล็กกล้า 5 แต่ว่า option ที่ให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะกากมากๆแล้วก็ตัวของ Legacy เนี่ยเขาจะให้มาเป็น Cry of Victory นะครับเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะโกงเลยนะดีกว่า Legacy ทั่วไปค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น Synergy นะครับผมการใช้ฮีโร่ที่มีอยู่ใน Synergy เดียวกันก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมมาทำให้การเล่นเนี่ยหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเลือกให้เราเลือกใช้แต่ละตัวมากขึ้นนะครับและอุปกรณ์ Rift ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่า สายฟรีจะอยู่ยากมากขึ้นเป็น 10 เท่าเลย อุปกรณ์ Rift เนี่ยจะได้จากการเล่นผ่านตัวของรอยแยกครับ เราจะต้อง craft จากตัว Crystal Rift มีโอกาสที่จะได้ระดับสูงๆเนี่ยก็ต้องสุ่มอีกทีนึงด้วย นอกจากเราจะเล่นรอยแยกผ่านเพื่อสุ่มให้ได้ Crystal Rift ระดับสูงๆ เราต้องใช้ Crystal Rift ไป craft เหมือน craft สมบัติเลยครับ เพื่อให้ได้อุปกรณ์ Rift ที่ระดับสูงด้วย เป็นการสุ่ม 2 ต่อ และนอกจากสุ่ม 2 ต่อตัวนี้เนี่ยมันยังมีสุ่มอีกอันหนึ่งครับก็คือการอัปเกรดครับผมก็เรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ Rift นะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกมากสักเท่าไหร่แต่เวลาการอัปเกรดเนี่ยใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะเยอะมากๆ แถมการอัปเกรดครับมีโอกาสล้มเหลว นี่เป็นปัญหาอย่างยิ่ง เพราะว่าเลเวลของอุปกรณ์ Rift มีทั้งหมด 40 เลเวลครับเยอะมากๆ อัตราการล้มเหลวเนี่ยมัน 50-50 เลยครับและมีอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ มีโอกาสบล็อกการอัปเกรด การบล็อกการอัปเกรดเนี่ยจะเป็นการที่เวลาเราอัปเกรดอุปกรณ์ Rift ขึ้นมาใช่ไหมมันจะมีจุดๆหนึ่งครับที่ถ้าเกิดว่ามันติดบล็อกอัปเกรดเราจะไม่สามารถอัปเกรดต่อได้ครับไม่ใช่อัปเกรดล้มเหลวนะมันจะเป็นการที่เราไม่สามารถอัปเกรดต่อได้ ถ้าเกิดว่าตัวอุปกรณ์ Rift อยู่ที่เลเวล32 ก็จะตันอยู่ที่แค่ 32 ครับโดนบล็อกไว้แล้ว ซึ่งแก้ไขการบล็อกเนี่ยต้องใช้เพชรครับและใช้เพชรได้ถึงแค่เลเวล32 เท่านั้นจะใช้ได้ในช่วงเลเวล20 ถึง 32 หลังจากนั้นก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนแล้วครับผมว่า 33 34 35 จะโดนบล็อกอัปเกรดหรือเปล่า ผมคิดว่ามีโอกาสโดนค่อนข้างสูง เพราะเนี่ยผมเลเวล21 ใช่ไหมโอกาสล้มเหลว 50 โอกาสสำเร็จ 50 อ่ะขนาดผมใช้เพชรแล้วนะครับพออัปเกรดล้มเหลวก็เลเวลลดอีกก็นั่นแหละครับผมทรัพยากรจะใช้เยอะมากๆ ส่วนไอเศษตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับมันก็มาจากการย่อยอะไรซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็จะมี stat พื้นฐานต่างกันด้วยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยจะให้เป็นพลังชีวิตกับความเร็วโจมตี อันนี้จะให้เป็นพลังเวทกับพลังชีวิตนะครับประมาณนี้ ส่วนออฟลองอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปลงลึกอีกทีนึงแล้วกันมันค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับผมก็รู้ไว้คร่าวๆแล้วกันนะ พวกนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ในทุกโหมด ยกเว้นบอส clan ที่เดียวในปัจจุบันครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาในบอส clan เนี่ยน่าจะโดนด่าหนักกว่านี้นะครับผมตอนนี้ก็โดนด่าหนักพอสมควรแล้ว มันเป็นอุปกรณ์ที่โกงมากๆจริงๆ stat มันเวอร์เอฟเฟกมันเวอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวปรับเอฟเฟกอุปกรณ์ พวกเกราะเนี่ยก็จะได้ buff มาดาบก็จะได้ buff มานะครับส่วนคาถาเนี่ยก็โดน nerf ตัวของเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังเวทมา แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เราสามารถถอดอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับได้ฟรีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรอยแยกหรือว่าการเคลียร์ด่านการเล่น arena อะไรก็ตามเนี่ยสามารถถอดอุปกรณ์ได้แล้วครับ แนวทางในสมัยก่อนที่เราจะต้องกักของไว้ก่อน แบบว่ายังไม่ต้องใส่อะไรพวกนี้เนี่ยตอนนี้สามารถใส่ไปก่อนได้เลยครับผมตาต่อไปเนี่ยค่อยถอดของก็ได้ เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะ ผมคิดว่าโอเคนะถือว่าดีมากๆถือว่าดีมากๆ การเล่นก็จะง่ายขึ้นด้วย ต่อมาจะเป็นตัวของการปรับ rune ของดาบมีชีวิตเนี่ยโดน nerf นะครับเพิ่มความเสียหายที่ได้รับนะครับ 30% ศัตรูตีเราแรงขึ้นนะครับ 30% ประมาณนั้น ต่อมาจะเป็นตัวของไอ rune กล้าม แต่ก่อนนะครับจะบวก6 Attack ต่อ stack แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนจาก 6 หน่วยกลายเป็นบวก 6%แทนครับ buff โคตรเยอะเก่งขึ้นเยอะมากๆครับน่าเล่นมากๆ แล้วก็ผมก็เล่นค่อนข้างบ่อยด้วยนะมัดแห่งความโลภแต่ก่อนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายก็ต่อเมื่อใช้ของที่ไร้ประโยชน์ไอของสิ้นเปลืองพวกนี้ไอพวกขวดยาพวกไอครีมถอดของอะไรพวกนี้ครับจะสามารถเพิ่มความเสียหายได้ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นใส่อุปกรณ์แล้วก็ใส่ rune แทนนะครับผมก็ buff มานะผมว่า buff คือแต่ก่อนมันไร้ประโยชน์อ่ะ <laughs> มันไม่มีใครใช้จริงๆนะครับก็ โอเค อันนี้เป็นซีซั่น57 เกี่ยวกับ skin part ของเอลลานะครับผมดูเอฟเฟกต์ตัวนี้เลยก็ได้นะ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะ ก็เอฟเฟกต์ก็สวยนะ มีปรับสมดุลฮีโร่อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปครับ เกี่ยวกับอาชทาอาชทาเป็นตัวที่โกงมากๆ awake ด้านซ้ายเพิ่มโล่ป้องกันเด็ดขาดถึง 3 อัน ให้กับเพื่อนและตัวเองที่ใช้ skill ตอนนี้เหลือแค่ 2 อันครับ โดน nerf หนักนะผมว่า ต่อมาจะเป็นตัวของ arena ปกติแล้วเนี่ยเผื่อคนที่ไม่รู้เนาะ arena นะครับจะมีตัว nerf อยู่เพื่อไม่ให้ scale ของ damage scale พลังชีวิตสเกลอะไรต่างๆเนี่ยมันเวอร์จนเกินไป ความเสียหายที่ทำได้นะครับจะลดลง 67%การรักษาเนี่ยจะลดลง 67%การป้องกันนะครับจะลดลง 67%แล้วก็การทำ CC ใส่ศัตรูพวก stun พวกผลักเนี่ยจะลดลง 30%ตอนนี้เปลี่ยนกันเป็น 80% 80% 80%แล้วก็ 50%ครับปรับมาให้มันเข้ากับยุคในปัจจุบันมากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันเวอร์ทุกตัวเลยแต่พลังชีวิตของตัวละครมันก็น้อยเหมือนเดิมนะครับมันไม่ค่อย buff พลังชีวิตกันสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ตัวละครในปัจจุบันเนี่ยมีแต่ damage แรงๆทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลีกเก็บแต้มของ arena แล้วก็สนามรบดุเดือดนะครับถ้าใครเก็บลีกของลีกที่แล้วไว้ก็จะได้รับ skin พวกนี้ ส่วนรอบนี้เนี่ยการเล่น arena จะได้เป็นของไทซาน skin part ย้อมแมวแล้วก็ ตัวสนามรบเนี่ยจะได้เป็นแฮรังย้อมแมว skin part นะครับก็สวยมากๆนะส่วนตัวผมว่าผมชอบตัวไทซานมากๆมันดูมีความเปลี่ยนธาตุอะไรประมาณนี้ดูเท่มากนะครับส่วนแฮรังก็เฉยๆอ่ะเฉยๆนะอันที่สวยก็ดูจะเป็นอันนี้นะครับแต่ก็ค่อนข้างเก็บยากนะต้องติดอันดับ top 10 มั้งถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นตัวของหอคอยทดสอบภาคเหนือนะครับตอนนี้ปลดแล้วถึง120 ชั้นก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับแนะนำว่าควรจะเล่นอย่างยิ่งนะเพราะว่าให้ของเยอะมากๆนะครับเอาไปอัพ Legacy ส่วนต่อมาที่สำคัญอันนี้ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับตัว Thunder and Ember เนี่ยไรประโยชน์อย่างยิ่ง และอันนี้ครับคืออันที่ควรค่าแก่การสุ่มนั่นก็คือ Legacy เมนาและอูคาครับเมนาเป็น Legacy ที่ top meta มากๆ เล่นได้ทุกโหมด ส่วนอูคาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แนะนำมากสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเล่นนะครับผมหรือว่าเล่นไม่นานนะเพราะว่าอูคาเป็น Legacy ที่ debuff ศัตรูมากกว่าทำให้ศัตรู อ่อนลงนะครับประมาณนี้แบบโดน damage มากขึ้น ผมก็จะแนะนำเป็นเมอีน่ามากกว่า ก็คิดว่าอัปเดตซีซั่น57 น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็มี skin สุรัตน์ด้วยก็สวยดีมั้งเรียกปลาหมึกออกมายิงหมึกก็ประมาณนี้ครับสำหรับซีซั่นที่ 57 เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสรุปรวบยอดของรอยแยกทั้งหมดให้นะครับว่ามีอัปเดตอะไรมายังไงบ้างนะครับแบบละเอียดยิบเลยนะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายครับ